สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผม เจมส์เฉินเฮาเจีย Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศจีนที่ไม่ควรพลาดนะครับ มาที่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ The Forbidden City หรือนครต้องห้าม ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศจีน และอยู่ทางตอนเหนือของจัตุรัสเทียนอันเหมิน พระราชวังแห่งนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้า แม้แต่ข้าราชการชั้นสูง ยังต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ จึงเรียกพระราชวังนี้ว่าพระราชวังต้องห้าม จักรพรรดิจะทรงประทับอยู่ในพระราชวังแห่งนี้ กั้นพระองค์ออกจากโลกภายนอก โดยมีสนมนางกำนัลขันที และข้าหลวงรับใช้ ซึ่งคนเหล่านี้อาศัยอยู่ในนครต้องห้ามตลอดชีวิตนะครับ และมาต่อกันที่อันดับที่สองเลยนะครับ The Great Wall หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อกำแพงเมืองจีน บ้างก็เรียกว่ากำแพงหมื่นลี้ เพราะมีความยาวถึง หกพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กำแพงเมืองจีนสร้างเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนสมัยของจินซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์จีนจุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางตอนเหนือ โดยมีการก่อสร้างเพิ่มเติม โดยฮ่องเต้องค์ต่อมาอีกหลายพระองค์ จนสำเร็จในที่สุด และนับเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ยุคกลางอีกด้วยนะครับ มาถึงอันดับที่สามแล้วนะครับ ก็คือ The Terracotta Warriors หรือสุสานจินซีฮ่องเต้ สุสานของจอมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฉิน เป็นสุสานที่เต็มไปด้วยหุ่นดินเผาของทหารและม้านับหมื่น เล่ากันว่าจินซีฮ่องเต้ มีพระบัญชาให้สร้างมหาสุสานเพื่อเป็นที่พักผ่อนชั่วนิรันดร์ โดยใช้ช่างฝีมือและคนงานกว่า เจ็ดแสน คน ปั้นหุ่นทหารจากแบบที่เป็นของคนจริงๆ เมื่อปั้นเสร็จ คนที่เป็นแบบจะถูกสังหารให้วิญญาณมาสถิตในหุ่นเพื่อพิทักษ์สุสาน ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครพบที่ฝังพระศพของจินซีฮ่องเต้ และที่นี่ก็กลายมาเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ตะลึงกันทั่วโลก มาที่อันดับสี่กันเลยนะครับ คัสแมนส์ ในเมืองหยางโจวเป็นภูเขาที่สวยงามและมีชื่อเสียงมาก ตั้งอยู่ที่มณฑลกวางซี ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีนทิวทัศน์ที่สวยที่สุดของที่นี่ คือการมองจากหยางโจว เขตเทศบาลเล็กๆ บริเวณชานเมืองกุ้ยหลิน ซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลกวางซี มาถึงอันดับที่ห้ากันเลยนะครับ หางโจว ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของจีน เป็นสวรรค์บนดินที่ล้อมรอบด้วยทะเลสาบซีหู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมือง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นอย่างมาก อันดับที่หกนะครับ หุบเขา จิ้วจ้ายโกว เป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติทางตอนเหนือของมณฑลเสฉวน ประเทศจีน มีทะเลสาบที่สวยมหัศจรรย์ เหลือจะบรรยาย ยิ่งในฤดูใบไม้ร่วงสีเหลืองของใบไม้ สะท้อนผ่านสีเขียวของผืนน้ำ เกิดเป็นภาพที่สะกดทุกสายตาจนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า องค์การยูเนสโกได้ประกาศพื้นที่นี้ให้เป็นมรดกโลกและเป็น World Biosphere Reserve ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กันเช่นกันนะครับ มาถึงอันดับที่เจ็ดก็คือ พระราชวังโปตาลา ตั้งอยู่ที่กรุงลาซา เขตปกครองตนเองทิเบต ประเทศจีน ปราสาทนี้ถูกสร้างในลักษณะของวังซ้อนวัง พระราชวังวงนอกเรียกว่าวังขาว เพราะทาสีขาว สร้างเสร็จปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด พระราชวังชั้นในเรียกว่าวังแดง ได้ชื่อตามผนังที่ทาสีแดง สร้างที่หลังวังขาวเกือบ ห้าสิบ ปี ปัจจุบันพระราชวังโปตาลา กลายเป็นพิพิธภัณฑ์และสถานสักการะภายในวังขาวมีสำนักงาน โรงเรียนศาสนา ส่วนวังแดงเป็นส่วนที่ใช้ประกอบพิธีกรรมอยู่ เป็นศูนย์รวมใจของโปตาลา มาถึงอันดับแปด The Ban เป็นภาษาเยอรมันหมายถึงจุดนัดพบ หรือที่ชาวจีนเรียกกันว่า ไหว้ท่าน คือพื้นที่ที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำ หางผู ทิวทัศน์ที่น่าสนใจบริเวณนี้ก็คือเหล่าตึกที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปในยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งได้รับการขนานนามว่า and International Exhibition of Architecture หรือนิทรรศการแสดงสถาปัตยกรรมนานาชาติ อันดับที่ เก้า เฉิงตู อยากชิมอาหารพื้นเมืองอันมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่ควรพลาดที่เฉิงตู หนึ่งในเมืองสวยงามและเป็นแหล่งที่รวมอาหารเด็ดที่สุดในซีอาน พร้อมสัมผัสแพนด้ายักษ์อย่างใกล้ชิดที่สถาบันวิจัยการผสมพันธุ์สัตว์ อันดับที่ สิบ Modernity in Hong Kong ความล้ำสมัยที่สุดของจีนสัมผัสได้จากฮ่องกง เชื่อกันว่าหากอยากเห็นภาพตระการตาและไฮเทคของบ้านเมืองพี่จีน ให้ข้ามไปที่เกาะเกาลูนฝั่งฮ่องกง แล้วมองกลับมา และภาพนั้นจะปรากฏอยู่ตรงหน้านะครับ ฝากติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Gemmark Official เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ